เฮ้ยเอก
อ้าว
เออ กูขอยืมเงินมึงหน่อยดิ
มึงจะไปทำอะไรวะ
คือน้องสาวกูเข้าโรงพยาบาลอ่ะหมอบอกว่าต้องแอดมิทหลายคืนเลยเงินกูไม่พอว่ะ
แล้วมึงจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
เออ สักหมื่นหนึ่งมึงสะดวกไหม
อืมโอเคเดี๋ยวกูโอนให้นะ
โอเค
โอนไปละดูซิเข้าไหม
โอเคเข้าแล้ว ขอบใจมากเพื่อน เดี๋ยวยังไงกูไปก่อนนะ กูต้องไปเฝ้าน้องกูละ
หายไวๆนะ
โอเคขอบใจมากยังไงกูจะเอามาคืนมึงนะ เฮ้ยคนอะไรวะหลอกง่ายชิบหายเลย โคตรโง่เลย ที่รัก ดูสิผมซื้อเสื้อผ้ามาให้คุณ
โอ้สวยมากเลยค่ะ น่าจะแพงน่าดูเลยสิ แล้วนี่คุณเอาเงินมาจากไหน ไหนช่วงนี้คุณบอกว่าคุณไม่มีเงินไง
อ๋อ พอดีวันนี้ผมไปช่วยงานเจ้านายมาเจ้านายให้โบนัสผมผมก็เลยซื้อมาให้คุณไง
อืม ขอบคุณนะคะ
อืม ดูอะไรอยู่เนี่ย น่าเบื่อว่ะ หาอะไรสนุกสนุกเล่นดีกว่า เออ หลอกแฟนตัวเองดีกว่า โอ้ยโอ้ยที่รักที่รักผมปวดท้องอ่ะโอ้ยที่รักโอ้ย
ที่รักคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมไม่เป็นไร ผมแกล้งคุณเล่นเฉยๆ สนุกดีว่ะ โอ้ยที่รักที่รักไฟช็อตไฟช็อตโอ้ยช็อต
คุณเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร ผมแค่อยากลองใจคุณเฉยๆ
ไม่ตลกนะ ทำไมเดี๋ยวนี้คุณชอบพูดโกหกจัง
เรื่องแค่นี้เองทำไมซีเรียส
เรื่องแค่นี้ก็จริง แต่ทำไมเรื่องแค่นี้คุณต้องมาโกหกกันด้วย ต่อไปนี้คุณพูดอะไรฉันจะไม่เชื่อคุณอีก
น่าเบื่อว่ะ เรื่องแค่นี้ทำเป็นโมโห จู ฉันมีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อย
เรื่องอะไรอะว่ามาดิ
เออช่วงนี้ฉันเห็นแฟนฉันบ่นว่าน้ำหนักมันขึ้นอ่ะ ฉันเลยอยากซื้อยาลดน้ำหนักให้มันกิน แต่ว่าเงินฉันไม่พอ ฉันขอยืมสักห้าพันดิ
เฮ้ยไม่เป็นไรแค่ห้าพันเอง อืม
ขอบใจมากนะ
อืม
ยังไงจะรีบเอามาคืนนะ
อืมไม่ต้องรีบ
ไปละ
จ้า
ผู้หญิงอะไร โง่ชิบหายเลยหลอกง่าย
เฮ้ยเต๋อ นั่นมันน้องสาวไอ้เปานี่ ไหนบอกว่าอยู่โรงพยาบาลวะ ทำไมต้องโกหกกูด้วยวะ
เออวะ มึงพูดปุ๊บ กูนึกขึ้นได้เลย วันก่อนมึงบอกว่าเมียมันป่วยหนัก ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกัน แม่ง แกเป็นเด็กเลี้ยงแกะไปแล้วเหรอวะ
ทำไมต้องโกหกกันด้วยวะ ต่อไปถ้ามันพูดอะไร กูจะไม่เชื่อมันอีกละ
จะเอ๋
เป็นไงบ้าง
ไม่เจอกันนานเลยลมอะไรพัดแกมาถึงบ้านฉันเนี่ย
เออแกช่วงนี้ฉันอ้วนขึ้นอ่ะเลยอยากจะถามว่าแกกินยาลดน้ำหนักอ่ะโอเคป่ะตัวไหนอ่ะ
ฉันไม่เคยกินนะ
อ้าว ก็ผัวแกบอกว่าแกอ้วนขึ้นเลยมายืมตังค์จะซื้อยาลดน้ำหนักให้แกกิน
มันไม่ได้ซื้อมาแล้วฉันก็ไม่เคยบ่นด้วย
อ้าวแสดงว่ามันโกหกฉันดิ
ก็คงงั้นแหละเดี๋ยวนี้มันชอบพูดโกหกแม้กระทั่งฉันอะเรื่องเล็กๆน้อยๆมันยังโกหกเลยฉันละไม่เข้าใจมันเลยจริงๆ
โห ขนาดเมียตัวเองโกหก งั้นก็คงเชื่ออะไรมันไม่ได้แล้วดิ
อืม
มึงติดหนี้เสียกูทำไมมึงไม่คืน
ก็กูไม่มีจะให้กูคืนยังไง
เฮ้ย มึงโกหก เสียกูเห็นมึงมีเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ แต่กลับไม่เอาเงินมาคืน เสียเลยส่งพวกกูมาจัดการมึงไง
เฮ้ยพี่แป๊บนึงแป๊บนึงผมไหวอ่ะ ผมโทรหาเพื่อนผมให้มันเอาเงินมาให้นะ
มึงนี่ นั่นไงมันโทรมาละ
ดูดิพูดเลย
ฮัลโหลเอกกูยืมเงินมึงหน่อยเอามาให้กูด่วนเลย ไม่งั้นกูโดนกระทืบแน่
กูไม่เชื่อมึงหรอก
บอกว่าอะไรวะ
มันบอกว่ามันโดนกระทืบ
นั่นไง ไม่ต้องสนใจมันหรอกไป
ไป
แย่เนอะแฟนแกเนี่ย
เนี่ยมันโทรมาละ ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รัก เอาเงินมาให้ผมด่วนเลย ไม่งั้นผมโดนมันกระทืบแน่เร็ว
จะมาโกหกอะไรฉันอีกจูเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วฉันไม่เชื่อคุณหรอก
โกหกอะไรอีกเนี่ย
มันบอกว่ามันจะโดนกระทืบ
ใครจะไปกระทืบมันเนี่ย
โอ้ บ้าประสาท
เดี๋ยวนี้อาการหนักจริงๆอะ
อืม
เอา ไอ้เวรเอ้ย
มึงดูสิ
วางกูอีก
ขนาดเมียมึงยังไม่เชื่อมึงเลย เฮ้ยเอามันให้เละเหมือนที่เสียสั่งมา
พี่พี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่แหละเป็นผลที่มึงชอบพูดโกหก แม้กระทั่งเมียมึง เพื่อนมึง ก็ไม่มีใครเชื่อมึง <laughs>